ยึดมั่นทำความดี เราจงรวมกันแบ่งปันสร้างสรรค์ส่งเสริมสุขใจกัน สวดมนต์ไหว้พระแล้วนั้นสุขใจกันน้องน้อยลองหัดกินสวจะได้ปีคิดพี่น้องท้องถิ่นต้องตั้งใจสู้ เหนื่อยยากแค่ไหนไม่เป็นไรใครๆย่อมรู้เพราะเรามีเลือดนักสู้ ยึดมั่นทำ
ให้กับผู้สูงอายุบ้านเขาตะแบกผมดร.เอในนามของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของอำเภอสัตหีบขอชื่นชมท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานอีกครั้งครับนะฮะ แล้วก็วันนี้นอกจากท่านประธานแล้วท่านรองประธานท่านไปเดินบาตรที่วัดยางก็มี4สายเวลาพระเนี่ย แล้วก็มีสายวัดสัตหีบมีสายสัตหีบมีสายวัดเสลแล้วก็มีสายบ้านอำเภอของอาจารย์สุชาติ ถึงแม้ต้องขออภัยที่มันไม่ได้เป็นไปตามหวังเพราะงบประมาณประเทศมันต้องใช้จ่ายอย่างอื่นเยอะมากมายนะครับโดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วมโควิดที่ผ่านมานะครับเพราะเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วผมได้ส่งคลิปผมถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไปว่าท่านจะขึ้นเบี้ยยังชีพเมื่อไหร่ ท่านตอบมาแล้วนะครับถ้าทุกท่านได้ฟังคลิปของผมรัฐมนตรีตอบว่าขึ้นแน่นอนสิ้นปีนี้งบประมาณนี้700 850 900 1,200ครับ ถ้าท่านเสียอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยผมถือว่าเสียสละแล้วเอาถ้าท่านไม่มีทุนทรัพย์ท่านมีเวลาท่านลงพื้นที่มาเวลา ถ้าท่านไม่มีความรู้ท่านก็เสียทุนมีทุนทรัพย์แต่มีเวลาแต่ถ้ามีทั้ง3อย่างผมว่าทั้งทุนทรัพย์ด้วยเสียสละทุนทรัพย์สละเวลาด้วยแล้วก็สละความรู้ด้วยน้องก็เป็นรองประธาน สมาคม ทนายความพัทยาด้วยนะครับเขาชื่อ ทนายไอซ์ครับขอเสียงปรบมือให้กับทนายไอซ์ด้วยนะครับ ท่านเป็น ฟ้องไปมันก็ไม่ได้ มันก็ช้าซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริง ผมยอมรับรัฐบาลทำเรื่องนี้ไม่ว่าจะยุคไหนแม้กระทั่งตัวผมเองโดยเฉพาะบัญชีมืดบัญชีม้า การติดตามพวก call center มันช้าครับ เรากำลังแก้ปัญหาเรื่องอยู่ในรัฐบาลปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้เจอแบบนี้เราต้องทำยังไงครับเราจะรู้จักป้องกัน พวกนี้มันจะมีวิธีครับ เอว่ามันจะมีวิธีที่จะเข้ามาหลอกเรา
ว่ามีร้อยละ 80% ขึ้นนะครับจากที่นั่งอยู่ในนี้ วันนี้ตัว ไอเองนะครับก็ เหมือนเอาวัคซีน มาให้เป็นภูมิคุ้มกันนะครับว่าถ้าหากเจอกรณีแบบนี้อย่าได้หลงเชื่อหรือถ้า มีความสงสัยนะครับว่ากรณีอย่างนี้ เข้าข่ายการถูกหลอกหรือไม่เป็นเรื่องจริงหรือไม่ เข้ารายกลุ่มนะฮะ น้องฟ้าฮะเข้า case study ในพื้นที่อำเภอสัตหีบนะครับที่ผมเคยได้รับการช่วยเหลือก็คือว่า มีใครที่เป็นข้าราชการและเกษียณอายุบ้างครับ มีไหมฮะ เชื่อไหมฮะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาว่าไงรู้ไหมครับเงินที่ได้รับหลังเกษียณนะฮะไม่ว่าจะบำเหน็จก็ดีบำนาญก็ดี โทรมาจากกรมบัญชีกลางฮะ โทรมาบอกว่าเงินของท่านเนี่ยเกิดปัญหา มันก็จะสาธยายมาต่างๆนานาเลยว่า ต้องได้รับการตรวจสอบเพราะฉะนั้น ให้โอนเงินมาให้ตรวจสอบก่อน ปรากฏว่า พี่ทหารเนี่ยท่านนี้ยศนาวาโทด้วยนะ โอนไหมฮะ โอนไปเรียบร้อยฮะ ถูกหลอกกรณีที่หนึ่งนะครับความไม่ปลอดภัยอยู่ที่ต่างประเทศ ช่วยหน่อยเดี๋ยวจะส่งสินค้ามาให้ มีเงินทองเป็นร้อยพันช่างเลยเนี่ยไหมฮะมันก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรส่งมา ปรากฏว่าเราก็แจ้งให้ที่อยู่มันผมว่ามันอ่านภาษาไทยไม่รู้เรื่องแน่เลยผมให้ที่อยู่ไปสถานีตำรวจภูธรสัตหีบมันน่าจะรู้ว่าส่งอะไรมาให้ครับผ้าเช็ดตัวฮะ ก็ยังดีฮะ เดี๋ยวว่าบอกแม่ก็เอาอันนั้นแหละไป การแดด ผมเลยบอกว่ามันเป็นเรื่องภัยใกล้ตัวมากๆเลยที่ว่า ไม่เป็นความผิด ไอ้อย่างเช่นเมื่อกี้กรณีคุณแม่ผมอะ ซื้อผ้าม่านแต่ได้ผ้าเช็ดตัว มันก็จะบอกว่าเป็นแค่ผิดสัญญาทางแพ่งซึ่งไม่จริงฮะโดยหลักการกรณีนี้เป็นกรณีที่ว่า
ในการเมื่อถ้าเราเนี่ยประสบปัญหาพวกเนี้ยนะครับ เราจะมีการคุยกับมันนะครับ ซึ่งให้เราเนี่ยรวบรวมแชทที่เราคุย หรือว่าจะเป็นสลิปการโอนเงิน หรือถ้ามันหาไม่เจอจริงๆเนี่ย statement ที่ขอจากธนาคารเนี่ยขอได้นะครับนำไปแจ้งความ
อย่างที่พี่ทนายน็อตบอกไปนะฮะแต่ต้นปัญหาคืออะไรฮะ เราต้อง ไม่ให้ใครมาหลอกเราได้หรือเราต้องมีสติ นะครับมีสติมากๆอย่าว่าอย่างนี้เลยฮะ พี่ๆคนที่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาโดนข่มขู่โดนหลอกผมเคยลองแกล้งคุยกับมันนะ ขนาดเราเป็นทนาย